สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปนะครับทั้งสมาชิก ประจำที่ชมกันอยู่แล้วนะครับกับสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ มาเจอกันนะครับวันนี้นำเหรียญรุ่น 91 กับรุ่น 36 ของเหรียญ พระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับจังหวัดสกลนครนะครับก็เป็นเหรียญ รุ่นที่เล่นหากันในราคาค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น 91 เหรียญใหญ่นะครับแล้วก็ ฝั่งขวามือเป็นรุ่น 36 นะครับเดี๋ยวเป็นการทบทวนความจำกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับว่าสองเหรียญนี้ดูยังไงนะครับจริงๆก็ดูเหมือนกันนะครับดูเหมือนคลิปที่ผ่านๆมานะครับขออภัยนะครับ ดูเหมือนคลิปที่ผ่านๆมาเพียงแต่ว่าถ้าพอไม่ได้ ดูเป็นประจำหรือจับเป็นประจำเนี่ยมันก็จะลืมๆไปนะครับผมวันนี้ก็พอดีได้มาใหม่ก็เลยเอาถ่ายรวบ2เหรียญเลยนะครับเอารุ่น3รุ่น91ก่อนนะครับรุ่น91ทหารเรือเนี่ยนะครับเราเรียกว่ารุ่นทหารเรือก็จะเป็นเหรียญใหญ่หน่อยนะครับถ้าเทียบกับเหรียญ รุ่น36ก็จะเป็นขนาดกลมก็มาตรฐานนะครับมาตรฐานในรุ่น91ก็จะใหญ่กว่าหน่อยนะครับ91ก็จะใหญ่แต่ก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญกลมนะครับเหรียญกลมดูตรงยังไงนะครับดูยังไงตอนอื่นเราดูรูปเหรียญก่อนดูรูปหน้าพระอาจารย์ให้เป็นรูปหน้าตามพิมพ์มาตรฐาน <coughs> มาตรฐานก่อนนะครับแล้วก็ดูความคมชัด ของเหรียญก่อนนะครับคือเหรียญแน่นอนถ้าถอดพิมพ์หรือแกะขึ้นมาใหม่เลยปลอมใหม่เลยแกะใหม่เลยมันน่าจะเพี้ยนไปผิดเพี้ยนไปเยอะนะครับรุ่น บล็อกหน้ารุ่น9รุ่น7ของพระอาจารย์ฝั้นนี่จะชัดเจนว่ามีเหรียญที่เป็นหน้าเพี้ยนหลายพิมพ์มากเพราะว่ามีการแกะ ขึ้นมาใหม่เยอะนะครับขึ้นมาใหม่เยอะนะครับ อันก็จะตีเป็นเหรียญ เก๊ไปนะครับอย่างเหรียญนี้ก็เหมือนกันเราดูรูปร่างหน้าตาเหรียญทรงเหรียญและฟอร์มเหรียญนะครับโอเคใช่นะครับใช่รูปหน้าพระอาจารย์นะครับก็ดู เม็ดไข่ปลาตรงขอบเนี่ยนะครับจะกลมนะครับกลมเด้งเลยนะครับไม่มีเม็ดไหนเบลอแล้วก็มาซ้อนติดกันถ้าติดกันเป็น 3-4 เม็ด เบลอไหลติดกันนะอันนั้นนะเก๊แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงแล้วก็ดูผิวเหรียญนะครับที่บอกว่าเหรียญเรียบตึงนะครับเรียบตึง ผิวเหรียญจะตึงๆไม่มีรอยย่นไม่มี รอยอะไรทั้งนั้นนะครับผิวเหรียญเรียบตึงนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็จะมีอยู่2ชุดก็คือมีชุดหนึ่งที่เป็นเหรียญลมน้ำตาลปกติแบบนี้ นะครับกับเหรียญที่มีตอกโค้ดตรงนี้นะครับ ตอกโค้ดตรงนั้นก็จะมีเหรียญกลุ่มหนึ่งที่มีตามตำนานก็คือมีเอาไปให้หลวงปู่ทิมปลุกเสกด้วย ว่าอย่างนั้นนะครับก็มีตอกโค้ดแยกออกมาก็คือเอากลับไปที่ทางฝั่งภาคตะวันออกลูกศิษย์ทางจันทบุรีนะครับทางตะวันออกเอากลับไปแล้วก็ไปให้พระอาจารย์ปลุกเสกด้วยนะครับ ก็เลยมีราคาเล่นหาตัวมีโค้ดก็จะแพงกว่านะครับแพงกว่าแต่รุ่นนี้จุดตายเลยเอาจุดตายเลยนะครับจุดตายจุดจ่ายตังเลยนะครับเดี๋ยวผมไม่รู้ว่า จะซูมให้ทุกท่านเห็นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า อยู่ที่ซอก เนี่ยครับ เห็นไหมครับที่ซอกใบหู ของพระอาจารย์จะมีเส้นวงเดือนอยู่2เส้น คมๆนะครับคมๆเนี่ยนะครับ อยู่บริเวณนี้ นี่ครับมีอยู่2เส้นตรงนี้ก็เห็นมุมนี้ก็เห็นนะครับส่องดูตรงนี้จะมีเส้นวงเดือนอยู่ คมๆเลยนะครับ2เส้น เดี๋ยวเอาอีกทีนึงนะครับ ปึ๊บนะครับเห็นแล้ว โอเค มือสั่นนะครับพอซูมมากมือสั่นนะครับสงสัยไม่ได้ทานข้าวนะครับมือสั่น นี่นะครับจะมีเส้นอยู่ตรงนี้วงเดือน นะครับเส้นหนึ่งแล้วก็ข้างในก็จะมีนะครับมีเบลอ ตรงนี้ข้างในจะมีอยู่ซอกเล็กเข้าไปอีกข้างในตรงนี้นะครับก็มีแต่ให้เห็นนะครับขอให้เห็นเนี่ยจะมี1 2อยู่ตรงนี้นะครับแต่เส้นข้างนอกก็จะเห็นชัดหน่อย นะครับก็คือให้มีเส้นวงเดือนตรงนี้ ซอกคอเนี่ยนะครับถ้าดูจะเห็นว่ามีอยู่2นะครับเส้นหนึ่งวงข้างในเส้นหนึ่งวงข้างนอกเนี่ยนะครับ ถ้าดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้เลยนะครับนอกนั้นก็ดูปกติดูปกติดูความคมชัดดูอะไรปกตินะครับ ครับนอกนั้นเหรียญนี้สภาพใช้มาก็จะ ตัวอักษรก็จะมนๆหน่อยมนๆหน่อยนะครับมนๆหน่อยนะครับเอามารุ่น36นะครับคลิปยาวรุ่น36บล็อกหน้าเดียวกันกับเหรียญรุ่น9ปกตินะครับดังนั้นฟอร์มเหรียญก็ต้องดูเหมือน เหรียญรุ่น9ปกติทั่วไปนะครับแต่มีงามเอกแตกนะครับงามเอกก็คือตรงนี้จะเขียนว่างามเอกต้องกลับเหรียญนะครับกลับเหรียญอ่านไหมครับงองู งองูสระอางามเอกพอใช้ไปรุ่น9ไม่แตกเงี้ยนะครับพอมารุ่น10ก็ยังไม่แตกนะครับพอมารุ่น25เริ่มแตก <laughs> เริ่มแตกเงี้ยนะครับ25มา36นี่แตก43แตกเงี้ยนะครับก็จะไล่ไปแบบนี้นะครับอันนี้จะถ้าเห็นไหลแตกคนดูเขาก็จะรู้ว่าอ๋อก็เดาแล้วไม่25ก็36 43อะไรประมาณนี้นะครับ แตกนะครับเนี่ย36เนี่ยบังคับเลยว่าต้องแตกนะ <laughs> ต้องแตก36นี้ต้องแตกตรงนี้ก็คือต้องแตกมีเนื้อเกินออกมาดังนั้นเราก็ดูความเรียบตึงของเหรียญปกติฟอร์มหน้าเหรียญเป็นฟอร์มหน้านี้นะครับถ้าเป็น ฟอร์มอื่นหน้าอื่นหน้าฝรั่งหน้า เบี้ยวๆผอมๆแก้มตอบๆอะไรพวกนั้นเอาไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่ชุดที่เล่นหากันอาจจะเป็นชุดอื่นนะครับบางทีไปตีเก๊เขาเดี๋ยวเขาโกรธเอานะครับอาจจะเป็นทำย้อนยุคขึ้นมานะครับแต่ไม่ใช่ตัวที่เล่นกันเป็น หลักพันหลักหมื่นหลายหมื่นเป็นแสนเนี่ยไม่ใช่นะครับไม่ใช่แต่ตัวเราเล่นที่พูดถึงคือตัวที่เล่นหาสากลมีราคานะครับมีราคาต้องทำความเข้าใจบางทีตีเก๊ แล้วบางคนบอกอาจารย์มาตีเก๊ผมได้ไง <laughs> รับมากับมือ ตารับมากับมือยายรับมากับมือไปทำบุญที่วัดอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องขออภัยนะครับไม่ได้ตีเก๊นะครับแต่ไม่ใช่ตัวที่เล่นหาต้องพูดว่าอย่างนั้นครับ ด้านหลังโอเคนะครับด้านหลังดูห่วงนะครับ ห่วงถ้ามีห่วงซ้อนๆเป็นวงขึ้นมาอีก2วงวงหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะเห็นซ้อนก็ถอดพิมพ์มานะครับตัวอักษรก็ต้องคมชัดนี่นะครับไอตัวไอหยักหยักแหลมๆพวกนี้ก็ต้องคมถ้าเบอร์บางๆแหลมๆเลิกคุยนะครับแล้วก็จุดสังเกตก็คือตัวต่อโค้ดในบาท สายบาทนะครับกวสายบาทในโค้ดกวนั่นเองครับ ตรงนี้ นี่นะครับโค้ดกวสายบาทเนี่ยนะครับลงกล้องให้ดู เนี่ยนะครับโค้ดกวสายบาทจะเป็นแบบนี้ก็จะต่ออยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ดูวงกลมนิดนึงบางคนชอบดูวงกลมบอกจะไม่กลมซะทีเดียวนะครับนี่นะครับถ้าเหรียญคมๆชัดๆก็จะเห็น โอ้กล้องผมนี่ฝุ่นมากเลยนะครับเลนส์ เพิ่งรู้ว่ากล้องตัวเองฝุ่นมากพอมาเจอโทรศัพท์นะครับ แต่ก็ใช้ทุกวันนะครับ โอเคนะครับอันนี้ดูสายฝนไหมมันก็จะมีทั้งสายฝนไม่สายฝนนะครับอันนี้สายฝนนะครับ เห็นไหมครับ36มีสายฝนด้วยนะครับโอเคนะครับ นะครับแล้วมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับสายฝน นะครับเห็นได้ไม่เห็นก็ได้นะครับก็น่าจะโอเคนะครับเป็นการทบทวนนะครับอาจจะไม่ได้ดูละเอียดไม่ได้ดูขอบตัดอะไรนะครับ ท่านที่เป็นแล้วก็ดูบางทีบางคนที่เป็นแล้วเขาไม่ขอบตัดเนี่ยดูทีหลังนะครับดูฟอร์มเหรียญก็โอเคดูจุดตำหนิหน้าหลังก็ประมาณสัก 80-90% แล้วนะครับใจก็ตีว่าแท้แล้วแหละก็ดูขอบอีกทีหนึ่งซ้ำเข้าไปอีกนะครับ ก็น่าจะโอเคก็ดูง่ายพระดูง่ายสบายตานะครับวันนี้ก็นำมาให้ชมกันเป็นเหรียญดูง่ายสภาพใช้สบายตาก็ดูกันแบบนี้แหละนะครับไม่ได้ทำผิวไม่ได้อะไรมานะครับไม่ได้แต่งผิวกระไหลลูกใหม่ไม่มีนะครับก็เลยทำให้ดูง่ายดูความเป็นธรรมชาติดูง่ายนะครับวันนี้ก็โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับกดแชร์ก็ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาส่วนลิงก์ เฟสบุ๊ค ผมอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับท่านที่จะส่งภาพมาถามนะครับถ้าไม่ตอบก็แสดงว่าติดภารกิจอยู่นะครับมันไปซ่อนอยู่ในกล่องข้อความ อื่นๆนะครับมันจะไม่เด้งขึ้นมาเลยนะครับอาจารย์ว่างอาจารย์ก็ถึงจะไปเปิดดูนะครับผมก็ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์นะครับผมขอบพระคุณครับ